ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้านวรทิพย์แทรคเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะพามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันบ้างนะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกันเป็นยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยเนาะ มีการเปลี่ยนแค่ล้อยางคู่หน้าเท่านั้น สีสันตัวรถอะไรต่างๆเดิมๆหมดเลยนะคะ สภาพดูดีมากๆเลยสำหรับคันนี้ สี่สิบเก้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ทางร้านเราให้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะ มาพร้อมใบมีดหน้าคู่ตัวแบบนี้เลยค่ะ ใบมีดหน้าคู่ตัวแบบนี้นะคะ ทางร้านเราให้ผานหลังใหม่ด้วยนะ เป็นผานหลังยี่ห้อ ซี เอ็ม ที ค่ะ ขนาด หกคูณยี่สิบสี่ นะ ให้เป็นของใหม่แกะกล่องไปเลยค่ะ ให้ชมในส่วนของล้อยางคู่หน้ากันบ้างนะ เป็นล้อยางยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ ค่ะ ล้อยางยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ ล้อยางคู่หน้าใหม่เนาะ แล้วก็ในส่วนของกระทะล้อที่เป็นสีขาวแบบนี้ดูขาวแบบสว่างเจิดจ้าแบบนี้นะคะ ไม่ได้ผ่านการทำสีมานะ เป็นสีสันเดิมๆคู่ตัวมาจากบริษัทนะ สวยๆเลยนะคะ มีการแต้มสีหัวน็อตนะคะ นี่เลยเพื่อความสวยงามหน่อยๆเนาะ นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมาเลยค่ะ ก็คือว่ามีการเปลี่ยนในส่วนของล้อยางคู่หน้า มีการแต้มหัวน็อตเพื่อให้ดูสวยงามนะคะ อันนี้ให้ชมล้อยางคู่หลังดูเหมือนล้อยางใหม่เลย แต่ไม่ใช่เนาะ เป็นล้อยางเดิมๆคู่ตัวค่ะ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยดูทรงแบบนี้แล้วนะคะ สวยค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวย เป็นรถไร่นะ เป็นรถไร่ เอ่อ เจ้าของเดิมเขาทำไร่มันสำปะหลังค่ะ เป็นรถไร่แท้ๆเลย สภาพเลยยังดูดีแบบนี้นะได้อุปกรณ์ไปสองชิ้นเลย ใบมีดหน้าคู่ตัว ได้ผานหลังใหม่ด้วยนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มีเล่มทะเบียนพร้อม คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ชมในส่วนของระบบด้านหลังเนาะ พี โอ ไฮดรอลิก ยกขึ้นลงได้ตามปกติเลยค่ะ สวยๆเลย ยกขึ้นลงได้อย่าง smooth เลยนะคะ ไม่มีสะดุดเนาะ ให้ชมอีกด้านนะ ล้อยาง สวยๆแบบนี้นะสีสันกระทะล้อสีขาวตัดกับสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ สี่สิบเก้า แรงคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบ ราคาของคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย ไปทุกจังหวัดเนาะ ประเทศไทยก็คือไปทุกที่เลยนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้พูดคุยต่อรองกันได้นะคะ นี่เลยให้ชมหน้าปัด หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเป๊ะเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ทางร้านเรารับตีเทิร์นด้วยเนาะ นำรถเก่าของท่านมาเทิร์นเป็นรถของทางร้านเรา ทางร้านเราให้ราคาตามจริงนะคะ ให้ราคาสมจริงเลยฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ นานๆที สี่เก้า จะมีเข้ามาสวยๆแบบนี้นะคะ สาม แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook วรทิพย์แทรกเตอร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เรามีสินค้ามาอัปเดตทุกวันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ